ยืดตัวขึ้น เขม่วท้อง สูดลม กลั้นลม ปล่อยลมอมยิ้มไว้ นะทำตัวให้ผ่อนคลายสบายๆ เขม่วท้องขึ้น สูดลม สูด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 ลม กลั้นไว้ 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 ทนไม่ไหวมันก็จะออกมาเองนะ ลมหายใจนะ เขม่วท้องใหม่ สูดลมขณะเขม่วท้อง สูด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 กลั้นไว้ กลั้นไว้ กลั้นไว้ก็ปล่อยออกมานะคะนะไม่ต้องกลั้นแล้วนะ อย่างนี้แหละนะคะ ตอนกลั้นนี้ต้องสูดต้องลงแรงหน่อยนะคะ ต้องลงแรงหน่อย แต่ตอนเอาออกมาเนี่ยมันง่ายมากนะ นี่แหละการเริ่มปฏิบัติต้องเริ่มอย่างนี้ เริ่มกระตุ้นจิต กระตุ้นกาย กระตุ้นใจนะคะ ให้มันตื่นรู้เบิกบาน การไปกระตุ้นใช้ลมหายใจไปกระตุ้นรูปและนามกายและจิต จึงทำให้เราได้ นะ รักษาโรคนั่นเอง รักษาจิตนะคะ ชำระจิต ชำระใจ ชำระความ ไม่เสถียรของจิตนะ จิตที่โกรธอยู่เนี่ยนะ เราก็ต้องไปทำให้มันเสถียรด้วยการใช้ลมหายใจ ลมหายใจมันจะปรับธาตุปรับขันธ์ให้นะคะ ร่างกายมันจะดีขึ้น นะ ร่างกายมันที่มีธาตุดินน้ำลมไฟที่มันแปรปรวนที่มันผิดปกติ มันแบ่งเซลล์ผิดปกติ ลมหายใจมันมีออกซิเจนนะคะ มีออกซิเจนอยู่ภายใน พอออกซิเจนเข้าไปนี่มันจะทำหน้าที่ของมันนะ มันเป็นพลังงานปรมาณูนะคะ ทำให้เราเนี่ย ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายหรือธาตุดินน้ำลมไฟ มันจะมีการ นะเกิดความร้อนขึ้นมา เกิดความบีบอัดของ เนื้อหนังมังสาทั้งหลาย การบีบอัดของธาตุนะคะ ธาตุดินมันก็จะมีการขยับเคลื่อนไหว ธาตุลมก็จะมีการหมุนการวนแปรปรวน ธาตุน้ำมันก็จะเริ่มปรับนะคะ อะไรที่มันขุ่นอยู่มันก็จะทำให้ใสขึ้นนะ ลมหายใจนี่แหละ ออกซิเจนนี่แหละ ก็เหมือนเราทำกังหันนะคะ นะ กังหันอะไรนะ ชัยพัฒนานะที่พระพุทธองค์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทำกังหันชัยพัฒนา อันนั้นก็ทำให้น้ำเสียเป็นน้ำดีนะ เพราะว่าหมุนใช้กังหันหมุนแล้วออกซิเจนมันก็เข้าไปฟอกน้ำนะ อันนี้ระบบเดียวกันนะ ถ้าเราใช้ลมหายใจเข้าไปฟอก นะ ธาตุดินน้ำลมไฟข้างในเนี่ย ธาตุน้ำเลือดน้ำหนองที่มันเสียที่มันแบ่งเซลล์ผิด ที่มัน มันเป็นหนองมันเป็นฝีมันเหม็นมันอะไรขึ้นมาเนี่ยร่างกายมันป่วยเนี่ย พอออกซิเจนเข้าไปเนี่ยมันจะไปปรับอย่างนั้นแหละออกซิเจนเข้าไปทำหน้าที่นะ เนื้ออะไรเสียเสียนะเลือดดำเนี่ยออกซิเจนเข้าไปฟอกมันเลือดแดงเลยนะ เนื้อเน่าเน่าเสียเสียเหม็นเหม็นเนี่ยออกซิเจนเข้าไปมันก็จะเนื้อดีขึ้นมานะ มันเป็น พลังงานพิเศษที่สุดเลยของลมหายใจของออกซิเจน พระพุทธองค์จึงประทานให้เราท่านรู้ท่านเห็นท่านพิสูจน์แล้วแก้สมการแล้วจึงเห็นว่า ลมหายใจรักษาโรคได้ทุกโรคทั้งโรคใจโรคกาย นะ จิตที่มันรักษายากที่สุดที่คนเป็นคนป่วยกันที่สุดทั้งบ้านทั้งเมือง โรคไมเกรนโรคจิตหงุดหงิดงุดเงียวโรคขี้โกรธขี้โลภขี้หลง โรคอิจฉาริษยาโรคที่อคติทั้งหลาย ใช้ลมหายใจเข้าไปรักษานะลูกทั้งหลาย มันหายได้ยังไงล่ะมันเป็นมหัศจรรย์ลมหายใจนั่นเอง ไม่ต้องไปหาเหตุหาผลนะคะมีสูตรสำเร็จอยู่แล้วคือสูดลม สูดลมเบาๆยาวๆลึกๆเข้าไปในเนื้อในตัวในร่างกายให้มันไปทำปฏิกิริยาของมันนะคะตามหน้าที่โดยธรรมชาติของมันแหละ เราก็มีหน้าที่สูดลมเข้าไปร่างกายเยอะๆ อยู่ใกล้ต้นไม้อยู่ใกล้ สวนอยู่ใกล้ สวน สุขภาพอยู่ใกล้แม่น้ำอยู่ใกล้ภูเขาอะไรก็แล้วแต่ทุ่งหญ้าทุ่งข้าว ไปสูดลมได้เลยนะมันจะได้ออกซิเจนเต็มที่เลยอากาศดีเลย อย่าไปสูดในถนนนะคะในถนนที่เขารถวิ่งพลุกพล่านนะมันจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปมันจะอารมณ์เสีย ไปสูดที่อากาศโล่งๆโปร่งๆเบาสบายนู่น นะคะ นะ อยู่ในสภาวะ ตรงที่ พลุกพล่านก็ทำปิดนะปิดหน่อยนะคะปิดลมหายใจปิดใช้แมสนะคะใช้แมสปิด เพื่อจะได้กรองอากาศบ้างนะคะจะสูดก็ต้องสูดได้ถ้าอยู่ในนะคะ แมสมาสอะไรได้ที่ปิดจมูกปิดปากนั่นนะสูดได้อยู่เพราะว่ามันกรองแล้วนะคะกรองแล้ว แต่ถ้าจะให้ดีเวลาสูดลมต้องอยู่ในสถานที่อากาศโล่งโปร่งเบาสบาย อยู่ใกล้ต้นไม้เวลากลางวันอยู่ใกล้ทุ่งหญ้าทุ่งข้าว นะอยู่ใกล้ภูเขาน้ำตกอยู่ใกล้สวนสุขภาพ อยู่ในพื้นที่โล่งๆกว้างๆที่ไม่มี เครื่องยนต์กลไกอะไรทั้งหลายอันนี้มีประโยชน์มากมายเลย <coughs> นะสูดเข้าไปไม่ต้องซื้อต้องหานะใช้แรงเขมวท้องสูดเข้าไปใช้เขมวท้องสูดเข้าไป เขมวท้องแล้วสูดให้เต็มที่เลยเป็นส่วนทนไม่ไหวก็กลั้นไว้ก่อน ค่อยปล่อยออกมานะคะการกลั้นเนี่ยมันทำนมลมเขาจะไปทำปฏิกิริยา จิตและสติมันจะกลับมาด้วยมันจะเห็นนะคะจิตและสติมันก็จะมาเห็น มีประโยชน์ต่อจิตใจนะคะจิตและสติเข้ามาเห็นลม ร่างกายนะมันกลั้นไว้ในร่างกายจะได้ประโยชน์จากลมคือ ออกซิเจนที่อยู่กำลังเข้าไปอยู่นะมันจะเข้าไปใน นะ หัวใจในปอดในอะไรทั้งหลายอวัยวะทั้งหลายเข้าไปในเลือด มันดำเลือดที่เป็นหนองเป็นฝีอะไรมันจะเข้าไปนะคะไปฟอกไปทำปฏิกิริยานั่นเอง สูดเข้าไปลึกๆยาวๆช้าๆเบาๆได้นะคะ หรือใหม่ๆอาจจะแรงหน่อยก็ได้ นะคะ นะบางคนนี่สูดขึ้นแล้วก็กระแทกออกมานะดีนะไปกระตุ้น คำแมวท้อง ขณะคำแมวท้องสูดเข้าไปเลยกลั้นจนหูร้อนหัวร้อนก็กระแทกออกมาเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ กระตุ้นก่อนเผื่อว่ามะเร็งมันกำลังก่อตัวมันก็จะได้หลุดไปนะ มันเผามะเร็งเลยนะ ลมนี่ไม่เหมือนคีโมนะคีโมนี่มันถ้าทำรักษามะเร็งหายแล้วมันไปทำกินเนื้อดีนะ คีโมนะลูกๆทั้งหลายใครที่คีโมอยู่เนี่ย ใช้ลมหายใจดีกว่า อยู่ตลอดเวลาอยู่กับลมตลอดเวลาเลยคีโมนี่ ต้องไปเป็นระยะเวลาอยู่ แต่อยู่กับลมหายใจนี่มันอยู่ตลอดเวลานะคะใช้ลมหายใจรักษาด้วย ไปสักครั้งก็พอนะคะครั้งสองครั้งอย่าไปเป็น10เป็น20นะอันตรายมาก พอเข้าไปในร่างกายแล้วกินเนื้อร้ายเสร็จแล้วกินเนื้อดีทันทีเลยคีโมนะไม่มีใครรอด ใครที่คีโมอยู่เนี่ยไม่มีรอดถ้าไม่มาใช้ลมหายใจ แม่บอกตรงๆเลย ถ้าทำคีโมไปด้วยสักเล็กสักน้อยแล้วก็ยับยั้งไม่ให้มันลุกลามแล้วก็มาสูดลมเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเหมือนน้องป้อมเนี่ย มาสูดลมเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะหน้าตาผ่องใสเซลฟี่ทุกวันเลย นะ ลูกบางรูปบางนามบอกว่า แม่ผมเริ่มสูดลมมานี่ทำให้ผมมีกลิ่นตัวเหม็นมากว่าเงี้ยออกมากลิ่นตัวแรง ดีมากเลยลูกดีมากกำลังจะขับไล่เชื้อโรคออกมา ขับโรคภัยไข้เจ็บออกมาเป็น รูปรสกลิ่นเสียงนะคะออกมาเป็นกลิ่นเหม็นออกมาเป็นเสียงระเบิดนะคะออกมาเป็นรูปร่างอาจจะเป็นอุจจาระปัสสาวะออกมาถ่ายท้อง ออกมาเป็นมูกเป็นเลือดถ่ายออกมาขับออกมาเลย นะคะออกมาเป็นความร้อนนะคะความเย็นความอึดอัดขัดเคืองออกมาเป็นความคลั่นเนื้อคลั่นตัว ออกไข้ออกมาป่วยออกมาเลยเนี่ยอันนี้ถูกต้องแล้วใครที่ปฏิบัติเป็นอย่างนี้ถูกต้องที่สุดเลย นี่แหละเทคนิคของการสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันเป็นอย่างนี้อย่าไปทำเบาๆกับมันนะคะเบาๆนะคนที่บรรลุธรรมแล้วค่อยทำเบาๆ อยู่กับลมธรรมชาติเบาๆผ่อนคลายสบายอันนั้นไม่มีโรคอะไรแล้วก็อยู่กับธรรมชาติไปเลยนะคะ แต่มีโรคอยู่รักษาทำใหม่เนี่ยปฏิบัติใหม่มันต้องเอา ผ่าตัดก่อนนะ เอาลมแรงๆยาวๆลึกๆไปผ่าตัดก่อนเลย จะใช้มีดผ่าตัดมันก็ไม่ได้หรอกนะคะ มันแค่เนื้อตัว ผ่าตัดมะเร็งเนื้อตัวได้ แต่จะผ่าตัดด้วย ถาวรนี่นะต้องใช้ลมนะใช้ลมหายใจออกซิเจน ออกซิเจนนี่แหละผ่าตัดถาวรเลยรักษาถาวรเลย ต้องใช้จิตและสติเข้มแข็งตั้งมั่นแน่วแน่อย่าท้อถอยเวลาเจ็บปวด อย่าท้อถอยอย่าอ่อนข้อให้กิเลส กิเลสมารทั้งหลายมันจะโอ้ยรักษา อย่าทำเยอะว่างี้นะ อย่าไปเอาจริงเอาจังอะไรว่างี้นะพักผ่อนบ้างนี่คือกิเลสนะกิเลสมารนะ มันบอกงี้เลย พักซะมั่งท่องเที่ยวผ่อนคลายซะมั่งเห็นไหม ลองลำทำเพลงซะมั่งกิเลสบอกงี้นะ ทุกคนมาสารภาพเลยนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆกิเลสมันเนียนนะคะกิเลสเนี่ยมันกลัวลำหน้า นะก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจนะคะทำต่อไป อยู่กับลมนี่แหละไม่ต้องไปหาอะไรวิธีไหนทางนั้น ไม่ต้องไปยื่น อะไรเขาเรียกว่าไม่ต้องไปยกขันครูไม่ต้องไปสาบนสาบานอะไรกับใครที่ไหน นะทำในใจตัวเองนี่แหละทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์นี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ในจิตในใจเรา เทพเทวดาก็อยู่ในจิตในใจเรา31ภพภูมิอยู่ในจิตในใจเราหมดเลย เราใช้ลมหายใจไปปรับนะให้มันเป็นภพภูมิสุคติภูมิเลยทีนี้ สุคติภูมิก็คือตั้งแต่ภพภูมิมนุษย์ไปเลยนะคะมันจะรักษาศีลห้าสมบูรณ์เลยเห็นไหมเป็นมนุษย์แล้ว เข้าสู่ภพภูมิเทพเทวดามันก็จะรู้จักทานนะคะ นะรู้จักทานเกลียดชั่วกลัวบาปนะคะที่รับที่แจ้งไม่กล้าแล้วเทพเทวดา ทำดีอยู่เสมอพูดจาดี นะคะคิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละ เข้าสู่จิตพรหมนะมีพรหมวิหารสี่เลยนะถ้าคนไหนอยู่กับลมหายใจ มันจะยกระดับจิตของตนเองให้ดีขึ้นอยู่กับลมหายใจนี่แหละ ไม่ต้องไปเอาคำสอนอะไรที่ไหนมานอกเหนือจากคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าให้ลมหายใจอานาปานสติอย่างเดียว อานาปานสติและลมหายใจนะคะ วิปัสสนา ลมหายใจเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาทำตรงนี้ พระพุทธเจ้าให้วิชามาแล้วเป็นต้องไปหาวิชาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนแล้ว เอาวิชาอานาปานสตินี่แหละ เอาวิชาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม เอาวิชาเขม่วท้องสูดลมเข้าเบาๆยาวๆลึกๆกลั้นไว้ ทนไม่ไหวค่อยปล่อยออกค่อยปล่อยออกค่อยเป่าออกนี่แหละทำแค่นี้อิสระจากทุกข์แน่นอนถ้าไม่ลงมือทำลูกก็ไม่รู้ ของอย่างนี้มันเป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ใครไม่พิสูจน์ก็จะไม่เห็นใครไม่ได้ทำก็จะไม่รู้ว่าพอเริ่มสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันจะเห็นทุกข์ พระพุทธองค์บอกนะปฏิบัติธรรมต้องเห็นทุกข์นี่แหละจะเห็นทุกข์ก็เห็นตรงนี้แหละ ทุกข์แล้วยังอย่าถอยนะ เจ็บปวดทุกข์ทรมานมาไข้มาเนี่ยป่วยมาเนี่ยอย่าถอยทำต่อเนื่องทำต่อเนื่องเลย ถ้าไม่ทำต่อเนื่องแล้วลูกแพ้มันนั่นเองแพ้แล้ว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ก็พาลูกหลานสูดลมเล่นๆไปเลย เลี้ยงนะดูแลผู้ใหญ่ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงก็พาเขาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมไปเลย มาสูดลมแข่งกันอะไรก็ได้นะคะ คนแก่คนสูงอายุยังกลับเป็นเด็กนะคะพาเขาเล่นได้ เด็กๆก็พาเขาเล่นได้เขาจะได้สนุกกับลมหายใจเห็นไหม มีสามีภรรยามีพ่อแม่อะไรที่จะต้องดูแลประคบประงมพาเขาเล่นสูดลมเลย นะเขาจะมีความสุขนะคะสนุกสนานตื่นรู้เบิกบานแน่นอนค่ะวิชานี้ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นนะคะ ไม่เลือกเพศเลือกวัยไม่เลือกศาสนาไม่เลือกชาติศาสนา ทำได้ทุกคนเลยค่ะสาธุ